สวัสดีค่ะ ชาว FPSThailand ทุกท่าน วันนี้เจนนี่มี Product ใหม่จากทาง SteelSeries นะคะ เป็นหูฟังที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ นี่ รุ่นยอดฮิตเลยค่ะ Siberia วี ทู สีชมพูและสีม่วงนะคะ นี่แพ็กเกจของมันก็จะมีเขียนว่า Special Edition Pink Color และ Purple Color ค่ะ เราไปดูกันว่าหน้าตาข้างในจะเป็นไง นี่ค่ะ หน้าตาของทั้งสองตัวนะคะ สีม่วงและสีชมพู สวยงามมากค่ะ ก็ทาง SteelSeries นะคะ เขาได้จัดกิจกรรมขึ้นมา รายได้จากการขายไซบีเรียสีชมพูนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะนำไปช่วยเหลือองค์กร บี ซี อาร์ เอฟ ค่ะ ก็คือองค์กรนี้เขาจะช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้เป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะ ก็ชาวเกมเมอร์ก็ถือว่าซื้อหูฟังแล้วก็ได้บุญไปด้วยในตัวค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาดู Siberia วี ทู Pink เลยนะคะ สีบุญค่ะ สีชมพู นี่ค่ะ มาดูตะแกรงกันก่อนเลย นี่ค่ะ ก็เป็นตะแกรงสีชมพูนะคะ สีเดียวกับหูฟังเลย ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเหมือนสี two-tone นะคะ สีจะตัดไม่ใช่สีเดียวกันค่ะ นี่ตรงสายคาดหัวนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ SteelSeries ค่ะ จะเป็นสีดำเหมือนสายสีเดียวกับสายเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ที่ครอบหูก็จะเป็นหนังเหมือนกับ Siberia วี ทู ทุกรุ่นที่ผ่านมาค่ะ ส่วนนี่ค่ะ สาย เจนนี่ชอบสายอันนี้มากเลยค่ะ สำหรับคนที่ใช้ Siberia วี ทู ที่ผ่านมาจะเกิดอาการสายพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รุ่นนี้ถ้าขยำอะค่ะ แล้วคลายออกมามันจะคลายตัวเลยค่ะ จะลดอาการพันค่ะ เดี๋ยวมาดูสีม่วงกันค่ะ นี่ Siberia วี ทู Purple นะคะ ก็ตรงตะแกรงก็เป็นสีม่วงเหมือนกับสีชมพูค่ะ จะเป็นสีเดียวกับหูฟังนะคะ โลโก้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นหนังเหมือนกันตรงที่ครอบหู นี่ค่ะ สายก็เป็นแบบเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ character เสียงของทั้งสองตัวนี้นะคะ จะเป็นเหมือน Siberia วี ทู Navi ค่ะ จะไม่เหมือนกับ Siberia วี ทู รุ่นก่อนหน้า Navi นะคะ เพราะว่าย่านรับเสียงจะอยู่ที่ สิบแปดถึงสองหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ค่ะ ก่อนหน้านี้จะเป็น สิบถึงสองหมื่นแปดพัน นะคะ แล้วก็ลักษณะเสียงจะเป็นเสียงแบบ flat ค่ะ flat จะเป็นเหมือนเสียงระดับกลางๆค่ะ ไม่แหลม ไม่มีเน้นทางเบสค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทาง SteelSeries เขาหูฟังรุ่นแรกๆค่ะ จะเป็นเสียงแนวแหลม สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าพอหลังๆมานี้ทาง SteelSeries เขาก็พัฒนาให้เสียงมีความลื่นหูมากขึ้นในการฟังเพลงค่ะ สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ นี่ เดี๋ยวเจนนี่ลองใส่ให้ดูนะคะ นี่เป็นสีชมพูค่ะ แล้วมีไมค์อะค่ะ ไว้พูด TeamSpeak อะไรได้หมดค่ะ ดูด้านขวาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะใส่สีม่วงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่รัดหัวจนเกินไปนะคะ ก็ยังใส่สะดวกสบายเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการ test ไมค์กันนะคะ ฮัลโหล test test ค่ะ โอเคค่ะ นี่เจนนี่ก็ใช้โปรแกรม Snagit ในการ test ไมโครโฟนเจ้า Siberia วี ทู สีม่วงและสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ ก็ตรงที่ไฮไลท์เลยค่ะ นี่เจนนี่กำลังใช้ตัว Sound on Board test ไมโครโฟนตัวนี้อยู่ค่ะ เจนนี่เลือก Siberia สีม่วงมา test นะคะ เพราะเจนนี่ว่าก็เสียงมันก็น่าจะเหมือนกันแหละค่ะ ลักษณะไมโครโฟนก็เสียงเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ได้ดูกันไปทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับเจ้า Siberia สองตัวนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ฮิตฮอต มีออกมากันหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก็นี่ก็จะครบ สิบสอง สีแล้วมั้งคะเนี่ย คือมีทุกสีเลยค่ะสำหรับใครชอบสีไหนก็เลือกซื้อได้เลย ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ที่น่าสนใจคือเจ้าสีชมพูตัวนี้ค่ะ ใครที่ซื้อก็จะได้บุญนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาหักไปช่วยโครงการ บี ซี ไอ เอฟ ค่ะ สำหรับใครที่สนใจทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วไปค่ะ ท้ายสุดนี้ทาง SteelSeries เขาฝากมาบอกว่า SteelSeries อุปกรณ์สำหรับนักเล่นเกมมืออาชีพ เพราะชัยชนะรอคุณอยู่ นักเล่นเกมทั่วโลกใช้แล้ว แล้วคุณล่ะใช้แล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ
ฉันพบเธอเกือบทุกครั้งยังกับเรานัดกัน เวลาที่ฉันพบเธอคนสุดท้ายเธอก็ชวนกลับพร้อมกัน ร้านดีๆก็ชวนไปกินด้วยกัน ฉันว่ามันต้องมีความหมาย ฉันเห็นเธอเก็บรูปนั้นที่เราถ่ายด้วยกัน เวลาที่ฉันเห็นเธออยากระบายก็โทรมาหากันทุกที หนังดีๆก็ชวนไปดูด้วยกัน ฉันรู้สึกว่าในตอนนี้ ฉันเองก็มีคำถาม ที่ฉันยังไม่เข้าใจ จะเกิดอะไรเธอฉันรักเธอ รักเธอโดยไม่ตั้งใจ เพราะว่าก่อนที่จะพลาดใจ เราก็ถามและคุย กันเหมือนเคย ฉัน รักเธอ ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร ที่เธอทำให้ใจเกิดหวั่นไหว จะดีแค่ไหน ถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน ถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน